นี่นี่น้อยน้อยเนี่ยเนี่ย
จ้าเพิ่นเขียนกอไก่ค่ะ
มันนี่อีเมีย
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัน
เมียมันนี่เมีย
จ้าใส่ลูก
เนี่ยไอเขียนถือมัดเนี่ย
บ่เป็นหยังเขียนถือกันบ่เป็นหยังหน่อยกันตอนรุ่นหน่อยก็เขียนลงมาอีก
ฟอฟันแล้วก็พอสั้นเบา
ฟอฟัน พอแล้วก็พอสำเภาเก่งๆเก่งๆลูกมามาคึกคัก
ยอยักษ์แก้วย
อื ม
ลิง
อืมนั่น ใกล้แล้วฮอดยอยักษ์แล้ว
ลิง
ลอลิงไต่ลาว
ต้น
นั่นหน่อยเขียนกอไก่ ศอศาลา
ศอศาลาเงียบเหงา ละสา
สบฤษีหนวดยาว
สบรสีหนวดยาว
สบฤษีหนวดยาวเก
เสือเขียน่คืออันนี้
งๆ
คือไม่
สอเสือดาวคะนอง
เสือ
โอ้ยใกล้สิฮอดฮอนกฮูกแล้ว ลอลิงแล้วก็ขีดเทิงๆก็เป็นสอเสือ นั่น ต่างพากันเฮ็ดประดิษฐ์ประดอย รูปเจ้าชายกบ เต่า
เบิ่งนี่อีเม
จ้า อ้าวหอหีบเอาหอหีบเพียงสั่นติลูก
จ้า
เอาเฮ็ดไหมเฮ็ดไหม มื้อนั้นคือเขียนงามกว่านี้ นี่เป็นรูปปลาค่ะ ติ๊งดิงติ๊งดิงปลาแหวกว่าย
ของลูกก็เฮ็ดคือกัน
อันนี้เป็นรูปปูค่ะว่างๆแม่กับลูก พาลูกเฮ็ดไปเฮ็ดเล่นไปเพิ่น enjoy ค่ะ enjoy enjoy ซุแนว enjoy ทุกอย่าง
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเขียนกบเค้ก
โอเค เขียนจะว่าสิแล้วแล้วจั่งสิมาสวัสดี FC ติล่ะ เขียนเอาฮอดไสแล้วหอหีบหอหีบแล้วก็ตัวหยัง
ลจุลา
รอจุฬาเก
พัปยอง
่งๆ ก้มกระดาษไว้นำจั่งบ่สูด เออขีดหางยาวๆขึ้นมาแล้วก็ม้วนหัว เออเก่งๆออ่างเนืองน้องหัวกลมๆโค้งลงมาโค้งขึ้นโอเคฮอนกฮูกก็เขียนคือกันกับออ่างแต่ว่าม้วนหัวเทิงๆซื่อๆ
ออ่างปัดนี เอ็นห้อง
เก่ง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 ลูกฮอนฮูกตาโตบักซัมโอตาปิน <laughs> กอไก่กอไก่เพิ่นเด้อค่ะเด้อต้มอิ่มกินบ่เบิดพู้นล่ะ ค่ะ ขอไข่คือกัน หน่วยใหญ่ <laughs> ลายมือมัน กอไก่ถึงฮอนฮูก <laughs> ก่อนนอน
อะไรคะ
โอเค
สนิทก่อนนะคะเนาะ
จ้าส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
เป็นกำลังใจให้เอมาเด้
คนน้อยว่า ค่ะ ฟังเอาเด้อค่ะเด้อ
อ กดติดตามกด Subscribe ให้ Emma ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ Emma พร้อมเด้
ค่ะ
อ
ขอบคุณค่ะ
YouTube Channel เอมมา
จ้า YouTube Channel Emma เพิ่นว่า
มือเลย ก่อนเฮาเขียนหนังสือมามือเลยก่อนเฮาจังได้จำได้
Good นะ ค่ะ เพิ่นเขียนเป็นแม่หัด เป็นภาษาไทยให้ชื่อนามสกุล พ่อเพิ่นก็หัดเป็นภาษาบ้านเพิ่นล่ะค่ะ ภาษาเยอรมันจ้า เก่งเก่งอ่านว่าอะไรลูก
เอ็มมามือเลย
Good night FC Good night ค่ะ
Good night เป็ นกำลังใจให้ Emma เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ